สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับนะ เกม Plant vs Brainrot ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับนะ เป็นการสนับสนุนของผมไปอีกทางนึงนะครับนะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมมาแจกโค้ดกันก่อนเลย เกมนี้มีโค้ดด้วยเหรอพี่ใช่ครับ มีโค้ดด้วยทุกคน ก็ให้ทุกคนนะครับนะทำการ กดไปที่ shop นะครับ เลื่อนลงมากดคำว่า reward นะครับ กดโค้ดตรงนี้ใส่โค้ดนะครับ นี่เลยโค้ดแรกโค้ดที่2ครับ โค้ดที่3ครับ นี่เลยทุกคน อันนี้สำหรับโค้ดที่ยังไม่ได้ใส่นะ คือแบบผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับ ผู้เล่นใหม่จ๋าๆเลย แต่ไม่รู้ว่ามันมีโค้ดด้วยนะครับนะ นี่เลยเนาะ ผมก็มาแบบบอกทุกคนก่อนนะครับนะว่ามันมีแค่โค้ดนี้แหละ เขาไม่แจกใหม่นะครับนะ ต่อมาทุกคนคือการ rebirth นะครับ ตัวเห็น rebirth ตรงนี้ไหม rebirth ตรงนี้นะครับคือการที่ rebirth 7นะครับนะ ซึ่งเป็น rebirth ต้องใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าโรสตัวนี้ครับกับโรสแมว เฮ้ย นี่นะครับ ไม่ใช่แมว เออ ไม่ใช่โรสแต่เป็นแมวนะครับ ใช้แค่2ตัวนี้ทุกคน ตัวนี้ก็หาได้จากการที่มันเดินออกมาเลยนะครับนะ นี่เลยเนาะ ใช้2ตัวนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ rebirth ปุ๊บ brainrot เราไม่หาย ไอ้ตัวนี้ไม่ก็หายครับ brainrot ไม่หาย ตัวนี้ก็ไม่หาย ที่หายคือ เงินเรานะครับ คือหายนะครับ คือมีแค่เงินเรานะครับที่หาย นอกนั้นคืออยู่ครบสบายดีครับทุกคน มีคลิปตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับตอน rebirth เดี๋ยวผมจะ rebirth ให้ทุกคนดูนะ นี่มันจะบอกว่าจะเสียแค่ตังค์เท่านั้นนะครับในการเสียเนาะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนดูตัว brainrot ผมนะ ปึ๊บ เห็นไหม brainrot ผมไม่หาย แต่ตังค์หายอย่างเดียว แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมด้วย ผมจะกดรับตังค์ เหมือนเดิมเลยทุกคน เฮ้ย คือตัวรับตังค์เหมือนเดิมเลยครับ ผมจะมาซื้อทุกคนดู ทุกคนน่าจะได้ชมคลิปกันแล้วนะครับนะ นี่คือตัวอย่างของการ rebirth นะครับ ต่อมานะทุกคน คือทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือจะบอก damage นะครับ อย่างเช่นช่องนี้นะครับนะ damage รวมกันเท่าไหร่เข้ามาดู อ๋อ 32,000อ่ะช่องนี้อะ damage รวมกันเท่าไหร่ เข้าไปใกล้ๆนะครับ 27,000อ่ะช่องเนี้ย 29,000 25,000 45,000 32,000 29,000เนี่ยครับนะ คือ damage นะครับ รวมตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็ต่อมานะคนมีพืชใหม่นะครับ พืชใหม่คืออันนี้เลยครับ King Lemon อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนดูสต็อกในอนาคตนะครับ รอรับชมได้เลย ต่อมาทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ Gear Shop นะครับนะ ที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปที่อีกคลิปหนึ่งนะครับ พอดีผมอ่านไว้หลายอันเนาะ อะไรอะ อะไรอะ อยู่ดีผมก็ได้เฉยเลย ฮะ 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 คือผมยืนเฉยๆแล้วอยู่ดีผมก็ได้การ์ด ผมก็งงเหมือนกันทุกคน โอเคนะทุกคนสรุปนะครับ คือการ์ดนะครับนะ มันเป็นการ์ดที่ผมกดหมายเลข2นะครับแล้วผมก็ได้เปิดการ์ดออกมานะครับนะ คือทุกคนเข้าไปเลยครับ เข้าเกมปุ๊บกด ช่องหมายเลข2นะครับ ทุกคนก็จะได้การ์ดเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนที่ผมได้เลยทุกคนเห็นไหม นี่เลยทุกคนก็จะได้การ์ดนี่เลยนะครับนะ ประมาณนี้เลยครับ โอเคนะครับนะ ก็เป็นคลิปของการเปิดการ์ดนะครับนะตะกี้เลยเนาะ คือเขาจะมีการ์ดใหม่นะครับ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์การ์ดนะทุกคน ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยครับ ปึ๊บเนี่ยทุกคน นี่เลยจะเป็น quest นี้เลยนะครับนะ คือให้เรานะครับนะทำการหาตัวละคร Brainrot นะครับปื้มปื้มปัตตพินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอามาใส่นะครับนะ แบบ ไม่ต้องขายนะครับนะหยิบมาเป็นตัวละครแบบอย่างเช่นตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ หยิบมาวางวางวางนะครับ เราจะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้จะดีทุก 4 ชั่วโมงนะครับนะ ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ tomato seed แล้วก็ได้ shiny อันนี้นะทุกคน นี่เลยนะครับนะประมาณนี้เลยทุกคน ต่อมานะครับ ก็ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยทุกคน นี่ครับคือการที่เราต้องมาคุยกับมันก่อนครับ เพื่อทำการรับ quest นะครับ มันจะบอกว่านายอ่ะให้ไปฆ่าไอ้ตัวนี้ซะให้ไปจัดการมันจัดการตัวนี้จัดการมันเลยเสร็จแล้วค่อยมาคุยกับฉันอีกทีหลังมันบอกแบบนี้ครับทุกคน เพื่อเรามาคุยเสร็จปุ๊บสมมติว่ามันให้จัดการตัวนี้เสร็จปุ๊บเรากลับมาคุยกับมันอีกรอบ เราจะได้ตัวนี้นะครับ เราจะได้ item นี้นี้นี้ไปเรื่อยๆทุกคน นี่นะครับสำหรับ quest นี้เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตรง นี้นะครับนะว่ามันจะเดินออกมาตอนไหนนะครับ ทีอย่างนี้นะ เดินออกมาโคตรยากเลยทุกคน โอเคเลยนะครับตะกี้ผมก็ได้ทำการรอไปเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับนะ ผมก็ได้ทำการรับ quest ไปแล้วเรียบร้อยทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ที่จริงคือเสียงไมค์มันแตกนะครับนะ ผมเลยต้องมาอัดใหม่นะทุกคน คือมันแตกแบบแตกยับยับเลยนะครับนะ ก็คือการที่เราต้องกำจัดตัวนี้นะครับ เมื่อกำจัดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่าเคลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคุยกับมันเนาะในการรับเคลมนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ มันจะให้ quest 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 มาทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็จะได้ quest ที่ต้องทำต่อไปอย่างเช่น ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผมก็จะได้นาก้อนมาต่อนะครับนะ แล้วก็ถ้าผมทำต่อไปเสร็จผมก็ได้อันนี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 ้มาต่อไปเรื่อยๆด้วยคน เป็น 11 12 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ผมลืมบอกเลยนะครับนะว่ามันมีระบบตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นระบบรวมการ์ดทุกคนส่วนเราเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ทุยส่วนเราเข้ามาคุยตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะมาเอากดอันนี้ใช่ไหมกด search ทุกคน กดอันนี้ได้เลยนะครับนะ ปึ๊บ มันก็จะวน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 รวมกันเป็น นี่เลยทุกคน คือมันจะบวกมากขึ้นนะครับสมมติว่าผมจะรวมอันนี้ใช่ไหม Pumpkin 10 chance to attack บวก1 time อ่ะ ผมรวมปุ๊บ เห็นไหม มันจะเพิ่มเป็น 20 chance to attack one time นะครับ คือมันจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะทุกคน ผมมีเยอะใช่ไหมอ่ะ ผมก็รวมกันเลย เห็นไหม10 10 TH damage ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น 6 AOE damage ทุกคน เห็นไหม นี่คือระบบรวมการ์ดก็ดีอย่างนี้นะครับ จะบวกแบบสมมติเราได้การ์ดซ้ำมันก็จะบวกดีขึ้นนะครับ เป็นดีมากทุกคน แล้วต่อมานะครับ ก็คือ free mission จะย้ายไปตรงนี้นะทุกคน ก็มันจะย้ายมา evo ตรงนี้แทนนะครับ จากที่ต้องใส่ตรงนี้นะครับนะ มันก็จะเอาระบบการ์ดมาแทนใช่ไหม แล้วเราก็เวลาจะ fill machine จะรวมตัวอะไรก็มารวมตรงนี้ได้นะทุกคน เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้การ์ดทั้งหมดต่อมานะครับนะ ทุกคนหันไปทางนี้ ปุ๊บ นี่ครับ คือการที่เราจะต้องเอาการ์ดมาวางนะครับ เพื่อได้ item ต่างๆนะครับ อย่างเช่น ผมจะกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมจะเอาการ์ด Every 100 Brainrot Summon a Gift จะทุกครั้งที่มี 100 Brainrot คือ 100 Brainrot ออกมานะครับ มันจะทำการ เสกลม อะไร ลมเป่า Brainrot ทั้งหมดในตอนเริ่มต้นนะครับนะ ก็กดไปได้นะครับมานั่งฟังได้นะครับ อันนี้มันบอกว่า every 25 Brainrot random buff อ๋อ นี่จะ random buff ให้กับ buff อะไร buff พืช 1 อัน แล้วก็บวก 10 ระยะ for 10 second ก็คือ 10 วินะครับ ก็มาเล่นได้ทุกคนมานั่งดูนะครับนะ อันนี้อะไร every 200 Brainrot มันจะบวกตัง 10 นาที bonus money เอาก็กดได้ทุกคน นี่ครับ แล้วก็มานั่งเล่นได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ ผม ดูผมจะเอาอันนี้ใส่ก็มานั่งดูได้ทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับนะ และสิ่งที่ผมลืมบอกทุกคนไปเลยนะครับ คือบอสใหม่กันเลยนะครับนะ เป็นบอสอะไรหรอพี่ เตรียมรับชมรับรู้รับฟังได้เลยนะครับ อีก 6 5 4 3 อ่ะ3ละ 2 1 บอสใหม่มาดูกัน ฮะ ฮะเออไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ฮะ เฮ้ยลืม เอ๊ะทำไมไม่มีใครโจมตีเลยอ๋อ bug ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ผมได้ฮอทดอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยฮอทดอกฮอทดอก นี่ครับทุกคน นี่เลยเป็นบอสใหม่อ่ะทุกคนฮอทดอกนะครับนะอย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน โหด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 แล้วก็ ADMIN ABUSE นะครับ ADMIN ABUSE 6 7 ทั้งหมด 9 ตัวนะครับนะ เป็นตัวละครบางตัวละครที่ 6 7 กับหัวได้ตังคละ 500,000 600,000 800,000 อะไรพวกนี้นะครับนะ ใครที่มีก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมรับซื้อนะทุกคนทักมาได้เลย เพราะตอนนี้ผมไม่อยู่นะครับ ผมไม่อยู่ผมเลยไม่ได้สักตัวเลย 6 7 นะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เฮ้สำหรับการ์ดของอีเวนต์นี้ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คำอธิบายนี้ได้เลยครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็ see you again ครับผมบ๊ายบาย